สวัสดีครับทุกคน คืนนี้ manchesterunited ออกไปเยือนเจ้าสัวน้อยอย่างฟูแล่ม นี่คือ line up นะครับ line up มันดีมากเลย โอเค ถือว่าโอเค line up ติดอยู่อย่างเดียว ตัวเดียวเลย ดาโล ไอชิบหาย ไอเวน ยังจะเอาลงอีกเหรอ ทำไมไม่เอาอามัดลง ตัวเดียวเลยติดตัวเดียวเลย เฮ้ย อโมริม ทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมไม่เอาอามัดลง ที่เหลือดีหมด กองหน้ากองกลาง กลางรับ ประตู มายินดีอีกแล้ว โอเค ให้โอกาสมาอีกแมตช์หนึ่งเผลอๆอาจจะเปลี่ยนก็ได้ ใครจะไปรู้ นี่คือการ คาดการณ์ของ manchesterunited รายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริง ของค่ำคืนนี้ เปลี่ยนดาโลเป็นอามัดได้ไหม อโมริม นะ เข้าใจไหม สู้ให้เต็มที่ เพราะสถิติเราดีมาก โอเค เจอสัวน้อยเอ้ยเจอเจ้าสัวน้อย เราสู้ได้ สบายๆ มีตะกุตะกะไปบ้าง แต่ก็โอเค สู้ แมนยู 3 แต้มเป็นของเรา เชื่อเราทำได้ เล่นให้ดี จบสกอร์ให้กลมๆ มาลุ้นกันทุกคน